โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคน ว้าว แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็กลับกันมากับรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Moonlight นั่นเองนะคะ ทุกคนก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆนะคะในวันที่บุ๋มมาเล่นเลยนะ ก็เดี๋ยวบุ๋มจะพาทุกคนไปทัวร์หน้า spawn กันนะคะ ว่าระบบของเขาเป็นยังไงเนาะโอเค ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้า spawn กันแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเลือกฉายากันก่อนแล้วกันนะมามันก็จะมีสายฟรีอันนี้ก็คือฉายาของฟรีใช่ไหมอ๋อมีฟรีก็เสียตังค์ซึ่งเราก็เอาเป็นสายชิลแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเราไม่มีตังค์มีตังค์แค่หนึ่งร้อยฝั่งนี้ก็จะเป็นเพศนะคะ มีหญิงทอมไม่ระบุเกย์ชาย อ่ะ เป็นหญิงไปค่ะ ต่อไปก็ลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีของโปรโมชั่นประจำเดือน ก็จะมีพวกกรง monster นะคะ อันนี้เป็นขวานเทพนะคะ แล้วก็จะมีชุดเกราะ มีพรมใช่ไหมเนี่ย หรือว่าอะไร แล้วก็บัตรแลกยศ supreme นะคะ อ๋อ ใช้ดาวแลกของโปรโมชั่น แล้ว โอ้โห ใช้อันนี้ประมาณกี่อันเนี่ย เจ็ดสิบ อันนะคะ ได้บัตรแลกยศ supreme ถาวรเลยนะคะซึ่งราคามันก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท โอเค แล้วฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของของฟรีนะคะ หรือว่าเป็นของออนไลน์นั่นเองเนาะ นี่รับมาเลย ตัวนี้ก็จะมีเป็น Protect นะคะ แล้วก็มีพวกแร่ต่างๆกันเองนะ โอเค ตอนนี้เป็นอะไรเนี่ย ถังขยะอ่ะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Repair Shop นะคะ ของในมือ สองพัน นะคะ ทั้งตัว ห้าพัน ซึ่งไม่มีตังค์ค่ะด้วย <laughs> มี อี พี ฟรีตรงนี้ด้วย เฮ้ยแต่ว่าไม่มีลาพีชอยู่ดีอะเนาะ ไม่เป็นไร ไปต่อ ตรงนี้เป็น free item ค่ะ หรือว่าสามารถทับฟรีก็ได้นะ เอามาเลย พูดถึงของฟรีนี่เราต้องการมากเลย เราต้องการอาหารด้วย อ่า เรียบร้อย ไม่ตายนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นเลขบัตรออนไลน์ สี่ใบได้ดาบออนไลน์นะคะ ก็ตอนนี้บุ๋มมีแค่หนึ่งใบใช่ไหม เอาบัตรออนไลน์บุ๋มหายไปไหน เฮ้ย ทำไมมันกลายเป็นดาวแรกของโปรโมชั่น แอดมินให้มาเหรอจะบอกนะ เสื้อเกราะเราแลกได้ไหมทุกคนไอ้เสื้อเกราะเอาเป็นขวานแล้วก็มี อันนี้คืออะไรอะทุกคน อันนี้บุ๋มไม่รู้อะใส่เลยแล้วกัน <laughs> ได้มาทั้งทีใส่เลยแล้วกัน ก็ถ้าหากแอดมินให้มาก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้บุ๋มมียศยูทูบเบอร์ด้วยนะ เพราะว่าแอดมินเอามาให้นะคะทุกคน ฝั่งนี้มีอะไรเนี่ย Action House อ๋อ เป็นตลาดโลกอย่างนี้ปะ เข้าไปดูดิยังไม่มีการขายของนะคะทุกคนตอนนี้แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะมีส่วนของซื้อของนะคะ มี Protect มีขายของด้วยนะคะ ซึ่งดูสิ ไดมอนด์หนึ่งก้อนราคา สามสิบห้า บาท ถ้าหากเราขาย หกสิบสี่ ก้อน แล้วก็จะได้เงิน สอง พันสองร้อยสี่สิบ นะคะทุกคน โอเค นี่ก็เป็น Protect อันนี้ราคา สองหมื่น จนถึง เก้าสิบ point ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ มันเองนะ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็มีพวกบล็อกต่างๆให้เราซื้อได้นะคะ มีเยอะเลย ซึ่งบุ๋มอยากได้ขนแกะมากเลยตอนนี้ ซื้อมานิดนึง โอเค ตังจาก สามพันเหลือ สองพัน กว่าแล้วค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคน ซึ่งบุ๋มก็ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงหรอก ตรงนี้เขาไว้ทำอะไร ฟาร์มได้มะ หรือว่าอะไร เอ้า เป็นที่สำหรับฟาร์มของได้ค่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยว แล้วขวานที่ได้มามันโหดมากค่ะ โอ้ my god คือแบบ เฮ้ย ใครที่แบบเติมเงินครบห้าร้อยต้องมาแลกอันนี้เลยนะ คือมันแรงจัดๆทุกคนดู แล้วมันตีทีนึงอ่ะมัน drop ของเยอะมากนะคะ โอ้โห drop เยอะขนาดนี้บุ๋มก็คงจะเอาไปขายได้อีกไม่นานค่ะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอหน่อย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาลองขายของดูดีกว่านะคะ ตอนนี้บุ๋มมีหนังที่พอจะขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ โอเคได้มานิดนึง แล้วก็มีเนื้อหมู อ่า เนื้อหมูขายได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขายไป แล้วก็ขายอันนี้ไปอีก แล้วก็มีเนื้อวัวนะคะ ขายไปอีก โห ตอนนี้เริ่มรวยแล้วค่ะ <laughs> มีเงิน สามพันสามร้อย แล้ว ตอนนี้เป็นในส่วนของความสามารถเอฟเฟกต์ของแต่ละยศนะคะ Member ไม่มีเอฟเฟกต์ วี ไอ พี จะสามารถใช้เอฟเฟกต์บล็อกได้ ถ้า วี ไอ พี Plus สามารถใช้เอฟเฟกต์ Rains ได้ หรือว่าน่าจะเป็นฝนใช่ไหม แล้วก็มี Elite ใช้อะไรนี่ Particle Immortal ใช้เอฟเฟกต์ Wings ได้ และทุกเอฟเฟกต์ โอ้โห แต่ละยศก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะรู้สึกว่าโลกของเรามันดูวิงวิงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าพลังของชุดเกราะก็ถอดออกหน่อยแล้วกัน <laughs> ใส่เป็นเสื้อธรรมดาไปก่อนนะ ตอนนี้เป็นฟาร์ม monster ให้ดูซิ ปรึบ แต่แต่โอ้ monster โอ้โห เยอะมาก เยอะจัด เยอะจัดจัด โอ้โห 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 มันมันโหดกันจังเลยอะ บุ๋มว่าบุ๋มไม่ไหวนะแป๊บนึง <laughs> แป๊บนึง แป๊บนึง เฮ้ย เดี๋ยวมันเข้ามาถึงในนี่เลยเหรอ ออกไป ทุกคนไม่ไหวละ บุ๋มว่าบุ๋มไม่ไหวแล้วแหละ <laughs> นั่นไง เฮ้ย ดีนะตายของไม่ตก มา เราไปทัวร์กันต่อให้จบดีกว่านะคะทุกคน <laughs> บุ๋มนี่มีแต่มัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้มีในส่วนของ เอ ที เอ็ม ด้วยนะคะ สามารถฝากเงินถอนเงินได้เนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่ง Protect ค่ะ ก็จะมีคำสั่งคร่าวๆประมาณนี้ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Warp นั่นเองเนาะ ก็จะมีสร้างบ้านหนึ่ง สอง แล้วก็มีโลกนรกโลกัน โอเค <laughs> แล้วก็จะมีเอ่อรับของฟรี โลกหาของ เลือกฉายา ฟาร์ม monster ไปมาแล้ว ฟาร์มสัตว์ไปมาแล้ว โซน quest นะคะ ร้านค้ายศ สถานที่ enchant นะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าของเติมเงิน สนามประลอง แล้วก็ร้านค้าเซิร์ฟและ protect ซึ่งเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้กันก่อน ขอวิ่งก่อนนะคะ ทุกคนขั้นแรก อุ๊ย อะไรเนี่ย แลกของกิจกรรมหรอ โอ้ ตอนนี้มีกิจกรรมไหมไม่น่าจะมีนะ โอเคเขาเพิ่งเปิดก็จะมีกิจกรรมเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ กาชาปองใช่ป่ะที่แบบเป็นกล่องสุ่มนะคะ ก็วิเราซื้อได้ทุกคน เออได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแลกดาวมาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะปึ๊บสิบสี่ดาวเลยเพราะว่าเราอยากได้มากเลย กุญแจไหนมาดูซิ อันนี้เป็น premium key เฮ้ย big star มันเอามายังไงทุกคนไม่รู้เอานี้ก็ได้ ได้มาหนึ่งอันค่ะทุกคน <laughs> เป็นกล่อง เอ็ม แอล Box เกลือจริงๆด้วย โอ้โห นี่เป็นเกลือแห่งความอับโชคซะด้วยนะคะ ถ้ามีครบหกอันก็เปลี่ยนเป็นกุญแจได้หนึ่งอันค่ะ ตรงนี้เป็นแลกเกลือ <laughs> ยังไม่มีให้แลกเลย ตรงนี้เป็นกรง monster นะคะ ใช้ ยี่สิบห้า ดาว ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ donate นั่นเองนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีวิธีการเปลี่ยน skin ด้วย โอเค ในส่วนของ donate นั้นก็มีหลายอย่างเลย ซึ่ง เฮ้ย เรามาแลกสักอย่างดีไหมแล้วเหลือตั้งห้าดาวอ่ะทุกคน โอ้อยากได้อันนี้แต่เอาไม่ได้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกับพ่อค้าคนอื่นดูดีกว่า นายพอจะมีอะไรให้แลกราคาถูกๆบ้างไหม เรามีแค่ห้าอัน ธนูงั้นเหรอ อืม ไม่มีอะไรที่บุ๋มแลกได้เลย <laughs> เอาไปใช้เล่นไอ้นั่นจนหมดแล้ว โอ้เสียดายจังเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของ donate นั่นเองหรือว่าของเติมนะคะ ต่อไปเราไปดูกันต่อดีกว่านะบุ๋มขอบินแล้วกันนะคะทุกคน อืม เราบินได้ในหน้า spawn นะ แต่ไม่รู้ว่าในโลกสร้างบ้านบินได้หรือเปล่านะคะ แต่บุ๋มมียศไงอาจจะบินได้ก็ได้นะ ราคาอัพแก๊ง อ๋อ มีการสร้างแก๊งนะคะ อ่า สร้างแก๊งด้วยเงิน สามแสน บาท แล้วก็จะมีอัพเลเวลได้ด้วยนะ ว้าว เลเวลหนึ่งรับได้แปดคนจนถึงเลเวลห้ารับได้ยี่สิบห้าคนนะคะสำหรับในส่วนของแก๊งตรงนี้เป็นอีเวนต์ อือฮึตรงนี้ก็เป็นอีเวนต์ อีเวนต์กิจกรรมยูทูบเบอร์นะคะ ทุกคนก็ถ่ายคลิปขั้นต่ำสิบนาทีนะคะ ลงในช่อง YouTube แล้วก็แจ้งไปทางแฟนเพจ Discord ก็จะได้รับของคนละหนึ่งชิ้นจากคนในคลิป อืม แล้วก็มาแลกเป็นเซตพวกนี้ได้ใช่ไหม ก็ดีอยู่นะทุกคนดีอยู่ ตรงนี้เป็นคำสั่งยศต่างๆ ยศใหญ่สุดก็คือ Immortal ใช่ไหม วาง Protect ได้ ห้าสิบ ก้อน เซฟบ้านได้ สิบห้า หลัง กระเป๋าเก็บของ ห้าสิบสี่ ช่อง ซึ่งถ้าคนปกติแบบเราเนี่ยไม่มียศใช่ไหม ก็จะได้กระเป๋าเก็บของประมาณ อุ๊ย ทำไมบุ๋มได้ถึงใหญ่ขึ้น อ๋อ ลืมไป <laughs> บุ๋มมียศ <laughs> ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ เฮ้ย มาค่ะทุกคนต่อไปเป็นโซน quest นะคะ มาดูหน่อย โอเค ก็มี quest มากมายให้เราสามารถเลือกทำได้เลยนะคะทุกคน นี่มีพวก quest ธนูด้วย อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ปืนก็มีนะคะ ซึ่งบุ๋มไม่แน่ใจว่าทำไม resource pack บุ๋มถึงไม่ติด อาจจะลืมโหลดมาก็ได้นะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ คร่าวๆ ให้ดูแบบอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่ามี quest เยอะมากๆเลยในส่วนของตรงนี้นะ ใครที่ขยันทำ quest ต้องมาทำกันด้วยนะ เพราะว่ามีของดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวต่อไปเรายังเหลือตรงไหนกันบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวบุ๋มเห็นอะไรสักอย่างอยู่ในส่วนของ ฝั่งนี้ที่เป็นกฎของทางเซิร์ฟเวอร์นะคะ ก็กรุณาอ่านกันด้วยนะสำหรับบางคนที่แบบเนาะชอบใช้พวก resource pack ชอบใช้ mod อะไรอย่างเงี้ยอ่านก่อนนิดนึงนะคะ แล้วฝั่งนี้เป็นคำสั่งแต่งงานค่ะทุกคน โอเค มีระบบการแต่งงาน นี่ฝั่งนี้ที่บุ๋มพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบอส quest นั่นเอง เห็นไหมเราได้ของจากบอสมาแล้วก็มาแลกได้ ซึ่งเราก็ต้องไปหาบอสก่อนนะคะขั้นแรก มีมัมมี่เสียค่าเข้า ห้าพัน นะคะ แล้วก็ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยบุ๋มไปไม่ได้ไม่มีตังค์อ่ะ มีตังค์แค่ สามพันเอง <laughs> ว่าจะไปตีบอสซะหน่อยอดเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น top ต่างๆนะคะทุกคน ซึ่ง ตรงนี้ไปอีกนิดนึงแล้วก็จะเจอกับสนาม พี วี พี นะคะ โอ้โห โอ้ อื้อหือ ลงมาขนาดนี้แล้ว แต่ว่าไม่มีคนมาต่อสู้ด้วยนะสิ เสียดายนิดนึง <laughs> สนาม พี วี พี ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะทุกคน ตรงนี้คืออะไร กดเพื่อทำการยึดสนาม แล้วเราจะกลับลูกข้างบนยังไงคะทุกคนเราต้องตายก่อนนะคะ มา ลงลาวากันเลย โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของหน้าสปาของเขานะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่โลกสร้างบ้านกันบ้างดีกว่าเนาะ โลกสร้างบ้าน บุ๋มอยู่ที่โลกสร้างบ้านหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปหาพื้นที่สำหรับสร้างบ้านนิดนึงนะ อ่า บุ๋มบินได้ทุกคน เยี่ยมไปเลย <laughs> แล้วก็จะหาพื้นที่ได้ง่ายขึ้น คือเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะคะ ก็ยังไม่ได้มีแบบพวกฟาร์มพวกสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆนะคะ ก็รีบเข้ามาเล่นกัน จะได้ไม่ต้องหาที่สร้างบ้านยากนะคะ <laughs> ใช่ ต้องพูดแบบนั้น สร้างตรงนี้เลย มาค่ะทุกคน ปฏิบัติการสร้างมั่วกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านของเราในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ เป็นยังไง เป็นบ้านสองชั้นที่สร้างมั่วที่สุดแล้วนะคะ <laughs> ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ขอปักท็อตเพิ่มหน่อยดีกว่า อ่า ประมาณนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นบนบ้านก็จะมีที่นอนนะคะ จะบึบ อือฮึ ก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะ ก็จะประมาณนี้ โอ้ ก็ได้อยู่ บุ๋มว่ามันก็ได้อยู่ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ ถ้าหากใครที่สนใจเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ในเอาชีวิตรอดก็ลองมาดูกันที่เซิร์ฟนี้กันได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ